น้ำท่วมน้ำระบายไม่ทันเจ้าสิ่งนี้ช่วยท่านได้ครับวันนี้เราอยู่กับท่อสูบน้ำชนิดที่เรียกว่าตั้งฉาก 90 องศา ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมอย่างมากทั้งภาครัฐและเอกชนนำไปติดตั้งกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีราคาไม่แพงติดตั้งง่าย อีกทั้งยังสามารถสูบระบายน้ำได้สูงถึงนาทีละ 4,000 ถึง 10,000 ลิตรต่อนาทีเลยทีเดียวครับต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับปีนี้ปัญหาฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำระบายไม่ทันถือเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศไปแล้วนะครับเจอแทบทุกพื้นที่โดยเฉพาะหัวเมืองใหญ่ๆซึ่งสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของท่านโดยยากจะหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นทางเจ้าสัวเราผลิตท่อสูบน้ำที่กระทัดรัดการติดตั้งไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเพียงแค่ท่านหย่อนตัวท่อลงไปเสร็จแล้วล็อกด้วยก้ามปูที่ทางเจ้าสัวเราแถมให้เป็นอันเสร็จครับอีกทั้งราคาเนี่ยจับต้องได้เริ่มต้นเพียง 4,590 เท่านั้นสำหรับวิธีการเลือกซื้อนะครับอันดับแรกตัวท่อเนี่ยจะมีวัสดุ 2 อย่างนะครับนั่นคือสังกะสีและสแตนเลสขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของหน้างานท่านนะหากไม่ติดเรื่องงบแนะนำเป็นสแตนเลสสามารถใช้ได้อย่างยาวนานสนิมไม่ขึ้นนะครับแต่หากเป็นการติดตั้งชั่วคราวนะครับแนะนำท่านเป็นสังกะสีนะครับเนื่องจากราคาไม่สูงมากในส่วนของตัวท่อน่าจะมีขนาดตั้งแต่ 4 นิ้วไปจนถึง 10 นิ้วยิ่งท่อมีขนาดใหญ่ก็จะมีประสิทธิภาพในการสูบน้ำได้มากขึ้นและสุดท้ายนะครับความยาวของตัวท่อเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 3 ฟุตหรือ 90 เซนนะครับไปจนถึง 16 ฟุตหรือเรียกว่า 4 เมตร 80 เซนนะครับทั้งนี้รบกวนท่านตรวจสอบพื้นที่หน้างานก่อนสั่งซื้อหรือปรึกษาทีมงานเจ้าสัวปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อที่ท่านได้ตัวท่อที่ตอบโจทย์กับหน้างานท่านมากที่สุดสำหรับท่านไหนสนใจนะครับสามารถทักแชทได้ทุกช่องทางที่ท่านรับชมนะครับก็ฝากไว้วันนี้นะครับนึกถึงท่อสูบน้ำนึกถึงเจ้าสัวเกษตรแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ